รู้ไหมสิ่งที่วิวเห็นในหัวของวิวที่วิวพยายามจะหลับคือ วิวไม่ได้เห็นผี วิวไม่ได้กลัวผี สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง Shakira Rv นะคะ ตอนนี้วิวก็มาเที่ยวที่ต่างจังหวัดนะคะ เป็นการมาเที่ยวคนเดียว และทีนี้การมาเที่ยวครั้งนี้ทำให้เตือนความจำของวิวว่า วิวเคยสัญญาใน เออไม่ใช่สัญญา บอกใน เอ่อ เพจ Facebook ของวิวว่า เออ เดี๋ยวถ้าวิวว่างอ่ะ วิวจะมาเล่าเรื่อง เรื่องอาการวิตกกังวลตอนกลางคืนของวิวให้ ให้ฟังนะคะ แล้วทีนี้ วิวก็มาเที่ยวที่นี่คนเดียว แล้ววิวต้องนอนคนเดียวใช่ไหมล่ะ แล้ววิวก็เกิดอาการวิตกกังวลขึ้นมาอีกแล้วเว้ย เออ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง ถ้าใครมีแบบประสบการณ์ในด้านนี้ แล้วก็ เออ มองว่ามันอาจจะต้องได้รับการรักษา ก็ติดต่อวิวมาหลังไมค์ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้วิวก็มีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะ อย่างเช่น อย่างเช่นตัวเงิน อย่างเช่นความรู้ที่ยังมีไม่มากพอนะคะ ซึ่งวิวไม่กล้าตัดสินว่าตัวเองเป็นโรคนั้นโรคนี้หรือเปล่า แต่เดี๋ยวจะมาเล่าอาการแล้วก็ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับวิวให้ฟังเนาะ โอเค ก็อย่างที่เกิดมาคือเป็นอาการวิตกกังวลในตอนกลางคืน วิวจะไม่สามารถ ไม่สามารถนอนหลับได้ แบบจะแบบง่วงแค่ไหนก็หลับไม่ได้อย่างเงี้ย อ่า อาการนี้มันเริ่มชัดเจนขึ้นตอนที่วิวไปเป็นออแพร์อยู่ที่เยอรมนีนะคะ วิวอ่ะไม่ได้นอน ไม่ได้นอนบ้านเดียวกันกับครอบครัวอุปถัมภ์ของวิวเนาะ เขาก็จะเช่า Wohnung ให้อีกที่หนึ่ง ซึ่ง Wohnung อ่ะจะเป็น จะเป็นบ้าน บ้านของคนคนหนึ่ง แล้ววิวอยู่ห้องชั้นบนสุดห้องใต้หลังคานะคะ แล้วทีนี้ ห้องนั้นอ่ะมัน มันไม่มีกุญแจ มันก็เลยกระตุ้นอาการของวิวที่มันฝังลึกในจิตใจของวิวอ่ะ มันตุ้น มันกระตุ้นอาการนั้น ในคืนแรก สองคืนแรก สามคืนแรก สี่คืนแรก วิวแบบไม่สามารถนอนหลับได้เลย แล้วก็ตามที่วิวรู้นะคะ แบบกฎหมายที่เยอรมันเขาบอกว่าห้ามทำเสียงดังหลังจากสี่ทุ่ม แต่ แต่ไม่ใช่สำหรับบ้านนั้น คือเขา เขาใช้ชีวิตทุกอย่างของเขาเป็นปกติ ซึ่งมันเป็นบ้านหลังหนึ่งอะค่ะ มันไม่ใช่ตึกแถวที่มันติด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 กันกับเพื่อนบ้าน คือมันเป็นบ้านหลังหนึ่งเลย มันก็คือแบบจะแยก เอ่อ ยังไงอะ ตัวผนังบ้านนะคะ มันจะ มันจะไม่ได้ติดกับเพื่อนบ้าน ซึ่งเขาก็สามารถทำทุกอย่างได้เป็นปกติของเขาเนาะ คือมันจะไม่รบกวนเพื่อนบ้านนะคะ แต่ทีนี้วิวอะอยู่บ้านหลังเดียวกันกับเขา มารบกวนวิว อย่างเช่น การที่เขาดูดฝุ่นตอนเที่ยงคืนซักผ้าตอนตีหนึ่ง เออเดินเรียกแบบมาม่าอะไรอย่างเงี้ย ตอนตีหนึ่งตีสอง แบบเขาอยู่ด้วยกันสองคืนคือลูกชายของเขาแล้วก็แม่ ลูกชายก็แบบสามสิบแล้วแหละวิวคิดว่านะ ก็แต่เขาไม่รู้ไม่รู้ว่ามีเมียหรือไม่มีมีเมียนะ แต่ว่าก็สองคนสามคนกับวิวอยู่ชั้นบนสุด เอออ่ะอ่ะเล่าต่อเล่าต่อ แล้วในคืนแรกอะ วิวไม่สามารถปิดไฟนอนได้เลย เพราะว่า การที่เขาทำเสียง แบบ มีคนเดินไปเดินมายังมีคนยังใช้ชีวิตในตอนกลางคืนที่มันสมควรจะนอนอย่างเงี้ย มันกระตุ้นอาการกลัวของวิวคือว่าห้องเราล็อกไม่ได้ วิวอะไว้ใจกฎหมายเยอรมันนะ ไว้ใจมากๆ เออ แล้วก็วิวก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเขาจะทำด้วย แต่มันเป็นความวิตกกังวลของเองของวิวเองว่าแบบ เฮ้ยจะมีใครขึ้นมาห้องเราไหมวะ ห้องเราแบบแบบ เออประตูก็ล็อกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย จะเล่าให้เห็นภาพยังไงดีอะ มันอาการมันแย่จนกระทั่งว่าวิวตื่นมาเรียนตอนเช้าไม่ได้ คือวิวตอนแรกอะวิว ตอนที่ไปถึงแรกๆอะวิวจะมีเรียนออนไลน์กับครู เยอรมัน อ่า แล้ววิวตื่นมาเรียนไม่ได้วิวลาครูไปอาทิตย์หนึ่งซึ่งแน่นอนปัญหาก็ตามมาครูของวิวอะก็บอกกับ บอกกับ คนแม่ว่าแบบเออเนี่ย แบบวิวอะไม่ได้เข้าเรียนมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะแต่แบบวิวก็ยังแบบทำการบ้านอะไรตลอดตลอดทุกครั้งถ้ามีงานอะไรก็ทำก็ทำส่งหมด แล้วทีนี้ เอ่อคนแม่อะค่ะเขาก็บ่นวิวว่านี่มันไม่ใช่สิ่งที่เรา เอ่อคุยกันเลยนะ แบบฉันรู้ว่าเธอแบบมีปัญหาการนอนไม่หลับแต่เธอก็ต้องมีความรับผิดชอบด้วย อืมนั่นแหละวิวก็แบบขอโทษเขาไปว่าแบบเออฉันพยายามแล้วฉันแบบ เออก็ขอโทษเขาไปนั่นแหละ และทีนี้ปัญหามันมากขึ้น จนกระทั่งวิวก็ไปบอกกับครอบครัวว่า เออไม่ใช่ไปบอกดิเราก็คุยกันเพราะว่าวิวอะ โพสต์ใน Instagram ของวิวว่าแบบเอออีกไม่นานเดี๋ยวมันก็เช้าแล้วไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เห็นโพสต์ของวิวเขาก็เออมาคุยกันว่าแบบทำไมถึง ถึงมีอาการนี้เป็น homesick หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยซึ่งวิวก็ไม่รู้ว่าอาการนั้นมันเรียกว่า homesick หรือเปล่านะวิวไม่ได้คิดถึงใครที่บ้านอะไรเลยเออแต่อาการนอนไม่หลับของวิวอะมัน ไม่รู้อ่ะ เพราะว่า เพราะว่าวิวอะโตมาในครอบครัวที่แบบนอนกับยายกับน้ากับน้อง ในที่นอนเดียวกันอะสี่คน เออแล้วก็พอย้ายมาอยู่กับแม่วิวก็นอนห้องเดียวกันกับแม่แค่นอนคนละมุมห้องมันเป็นห้องเช่าใช่ไหมล่ะแม่นอนฝั่งนี้เรานอนฝั่งนี้อะไรเงี้ยจนเราโตประมาณว่า เราไม่เคยนอนคนเดียวอะคนเดียวที่แบบอยู่ในห้องคนคนเดียวอะ เราไม่เคยเลย เราไม่เราไม่เคยนอนคนเดียวแบบนั้น มันอาจจะเป็นปัญหาจากตรงนี้ด้วย เออครอบครัวอุปถัมภ์ของวิวก็แบบ อ่าจะตัดสินใจแก้ปัญหาโดยที่ว่าเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะทำห้องเก็บของอะค่ะเป็นห้องนอนของวิวให้ซึ่งแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำนะเพราะว่าตอนนั้นปรับตัวได้ เออมันมันมันอยู่ที่นั่นแบบสิบเดือนจนจนวิวปรับตัวได้สามารถนอนได้ก็คือ วิวอะต้องโทรคุยกับพี่ออแพร ทุกคืนค้างสายกันทุกคืนก็คือจะมีพี่ ชเอมเป็นออแพรเดนมาร์กแล้วก็พี่นุ่นออแพรเยอรมนีซึ่งตอนนี้พี่นุ่นก็ ก็เปลี่ยนสถานะเรียบร้อยแล้วเป็น อ่าวีซ่าจิตอาสานะคะ ทีนี้นั่นแหละอาการอาการวิตกกังวลในตอนกลางคืนที่เยอรมันของวิวก็ หายไปโอเคพอทีนี้วิวย้ายมาอยู่ที่ ออสเตรียใช่ไหม วิวไม่มีอาการนั้นเพราะว่าห้องวิวมันสามารถล็อกได้แล้วก็ในบ้านหลังนั้นน่ะ มีคนอยู่ด้วยแม้เขาจะนอนชั้นบนแล้ววิวนอนชั้นล่างแต่เขาเป็นครอบครัวอุปถัมภ์ของวิววิวก็เลยแบบไม่มีอาการวิตกกังวลนั้น โอเคมา แล้ววันนี้อาการของวิวก็ กลับมาอีกรอบวิวต้องมานอนที่นี่คนเดียวตอนแรกคิดว่าประมาณ สี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งวิวก็ดูฟุตบอลเนาะก็อะไรนะ อ่าเจแปนกับโครเอเชียก็ดูไปประมาณกำลังกำลังครึ่งหลังวิวก็โอ้ยง่วงนอนแล้วไม่ไหวก็เลยตัดสินใจ นอน คิดว่าตัวเองนอนได้นะนอนไปสักประมาณ สักสามสิบสี่สิบนาทีแล้วข้างนอกก็แบบโอ้หมาเห่าหมากัดกันมากฉันก็ตื่นมาพอตื่นมาปุ๊บ เท่านั้นแหละ ง่วงนอนมากแต่นอนไม่ได้เลยอาการวิตกของวิตกกังวลของวิวกลับมาอีกรอบ รู้ไหมสิ่งที่วิวเห็นในหัวของวิวที่วิวพยายามจะหลับคือ วิวไม่ได้เห็นผีวิวไม่ได้กลัวผี เออก็คือคุณลุงที่ขับรถ ขับรถขึ้นมาส่งที่ที่นี่ที่หมู่บ้านนี้อะค่ะ เขาก็บอกว่า ที่ที่วิวพักน่ะมัน เดี๋ยวขอโทษ มันอยู่ จะติดชายแดน แล้วมันก็เลยวัดมามันอยู่หลังวัดแล้วบ้านหลังนี้ก็คือเจ้าของบ้านแบบเขาเสียชีวิตไปแล้วคือวิวไม่ได้กังวลเรื่องผีเลยเชื่อปะ ในภาพที่วิวหลับตาแล้วมันขึ้นมาในหัวของวิวก็คือว่า คนที่เข้ามาในห้องวิวเว้ย ที่เป็นคนนะไม่ไม่ใช่แบบไม่ใช่ผีไม่ใช่วิญญาณใดๆคือ ทั้งหมดทั้งมวลคือวิวกลัวคนกลัว เอ่อกลัวแบบโจรกลัวแบบการล่วงละเมิดทางเพศอะไรเนี้ย นั่นแหละคือ คือความกลัวของวิวที่วิวรู้แล้ววันเนี้ยแบบพยายาม หา เอ่อสาเหตุหาต้นเหตุว่าแบบ เออพอเอาจริงๆแล้วกูไม่ได้กลัวผีเว้ย ไม่ได้กลัวผีกูกลัวคนแบบวิวจะไม่สามารถได้ยินเสียงต๊อกต๊อกตักแตกอะไรข้างนอกได้เลย วิวแบบจะนอนไม่หลับแบบจะแบบ ง่วงมากเลยนะแต่แบบตาไม่ตาอย่างเงี้ย เหมือนแบบ นานมากกว่าที่แบบจะข่มตาลงได้ซึ่งตอนนี้ตอนนี้วิวมาเที่ยววิวควรจะแบบออกไปเที่ยวตอนนี้บ่ายสองแล้ววิวยังยังอยู่ที่ห้องเพราะว่าตอนกลางคืนวิวนอนไม่ได้ อ่ะมา แล้ววิวคิดว่า สาเหตุอีกสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้วิวมีอาการนี้คือ วิวไม่รู้ว่า ครอบครัววิวจะดูวิดีโอ นี้ไหม แต่ อย่าโทษตัวเองนะ เออวิวไม่อยากให้โทษตัวเองเพราะว่าเรื่องมันผ่านมาแล้ว ก็คือ เอ่อคนคนหนึ่งในครอบครัวของวิวอะพา พาคนอื่นเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเรา แล้วทีนี้ วันนั้นวิวจำได้ว่าเรานอนอยู่ในห้องเดียวกันแต่ว่า คนละที่ข้างๆวิวมี มีน้าวิวนอนอยู่ที่เป็นผู้หญิง แล้วก็คนคนนั้นก็นอนอยู่อีกฟากหนึ่งของห้อง ตอนนั้นมันอยู่ในอาการสลึมสลือเรารู้สึกว่า มีใคร พยายามที่จะ ถอดกางเกงเรา แล้วเราก็ตื่นมา ตื่นมาในอาการสลึมสลือแหละเราก็เลย ปลุกน้าเราที่ ที่ไม่รู้ว่าเขาเขามีสติมากน้อยแค่ไหนว่าแบบ เออวิวก็เลยโทรหา คนที่อยู่ในความปกครองของวิวตอนนั้น ก็แบบ กลับมารับได้ไหม มันมี เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ คือคนคนนั้นเขา โยนถุงยางมาให้เรา ตอนนั้นเราเด็กนะ เราเราเด็กมาก ไม่ได้ไม่ใช่เด็กมากหรอก เด็กอะประมาณสิบสองสิบสาม เขาก็โยนถุงยางมาให้เรา เขาก็เลยบอกว่า เนี่ยมีคนคนหนึ่งบอกกับเขาว่า ให้ ให้วิวอะมีเพศสัมพันธ์แทนเขาอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งวิวก็เออเอ๊ะ มันไม่ใช่แล้วนะ เออวิวก็เลยโทรหาผู้ปกครองในตอนนั้นว่าแบบเอ้ยมา มารับหน่อย ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ ไม่ว่าจะทำงานกะดึกกะอะไรมา มารับ มารับหน่อย แล้วทีนี้เขาก็มารับ มารับวิวกับน้า แล้วก็ ไปนอนที่ โรงงาน แล้ว ตอนเช้าวิวก็ สังเกตว่ากางเกงของวิวอะมันโดน ตัดด้วยกรรไกร ตรงที่ เป้าข้างหลังอะค่ะ นั่นแหละ คือสาเหตุให้ วิวกลัวการนอนคนเดียว แล้วมันจะมีอาการแบบว่า มันจะเกิดขึ้น เกิดขึ้นแบบ แบบ ยังไงอะ มันจะเกิดขึ้นมากที่สุดในตอนที่มีอาการง่วงมากแล้ววิวสะลึมสะลือ วิว วิวจะเห็นว่า วิวจะเห็นภาพคนแบบเข้ามาในห้องวิว แล้วแบบวิวเหมือนแบบต่อสู้กับจิตใต้สำนึกของวิวว่าแบบเอ้ยตื่นตื่นตื่นอะไรเงี้ยพยายามเอาตัวรอด นี่คือภาพที่เห็นที่วิวเห็น ทุกๆครั้งเวลาที่วิวไม่กล้านอนคนเดียว ในทุกครั้งที่วิว ต้องวิวไม่รู้จะอธิบายยังไง วิวเคยคิดว่าวิวหายแล้ว วิวโตพอแล้ว แต่ ไม่ใช่คืนนี้วิวก็ยังต้อง นอนคนเดียว อืม วิวคิดว่า นอนคนเดียวไม่ได้ ฉันต้องโทรหาใครสักคนอีกแหละคืนนี้ เออ ขอให้เพื่อนสักคนของยูใจดีที่จะแบบอยู่ในสายของวิวทั้งคืนนะ ไม่งั้นแบบ ไม่งั้นแบบฉัน ฉันตาค้ำไปกว่านี้แน่ โอเคค่ะ แล้ว ก็คลิปนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้ ใครที่แบบว่าวิวสมควรไปหาหมอก็ลอง <laughs> วิวไม่รู้อ่ะ วิวไม่รู้ว่ามันแบบต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเท่าไหร่หรืออะไรยังไง ซึ่งสิทธิ์ สิทธิ์สามสิบบาทของวิวก็อยู่แบบต่างจังหวัดอย่างเงี้ย หรือใครมีประสบการณ์แบบนี้ก็ลอง เอ่อ inbox เข้ามาแบบแชร์ประสบการณ์กับวิวได้นะ วิวก็ วิวก็อยากจะหายอ่ะ วิวแบบ วิวอยากจะใช้ชีวิตคนเดียวไปนั่นไปนี่ เอ่อ ไปเที่ยวอย่างมีความสุข ไม่ใช่ว่าแบบกลางคืนนอนไม่ได้ แล้วกลางวันต้องนอน แล้วก็ไม่ได้เที่ยวเสียเงินมา อะไรแบบเนี้ย ก็ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะกล้าโพสต์ไหมนะ ก็โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย